สวัสดีครับเจนิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจนี่สวัสดีค่ะ
บอกเลขแม่นพอเทือง67รวยยกช่อง6767ครับงวด
ถูก
งวด
ที่ผ่าน
อยู่ว่างวดบางหัน0 097
097ครับผม
ครับผม
งวดบางหันก็
แต่ว่า
เด็กเด็กเก้าก็เลขหกก็ตัวเดียวกันเนี่ย
แม่นครับ
หมุนลง
พอ
ผม
มาครับ
กะกลับเนี่ยก็ถึง 20 บาท
ครับ ครับมีโชคเล็กน้อยครับ
มันมีเล็กน้อย
ครับผม
เพราะว่าส่วนมากคนคันเห็นเลขเก้าก็จะมักว่าเป็นเลขหก
อ่ะ ครับ
แม่น
จังซี่นะครับท่านผู้ชมต้องกลับหัวกลับหาง
เก้าก็หกตัวเดียวกัน
ครับ
ครับผมกับเป็นว่าเลขเจนิดเป็นเขางวดที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะ
จ้ะเขาอยู่
ถูกตลอดครับพ่อเทือง
ถูกอยู่
แม่นบ่
นี่ได้สร้างบ้านหลังบักใหญ่เลยนี่
ถูกอยู่งวดบางหัน 20 บาทงวดบางหัน
โอ้
เรือนเพิ่นบ้านเพิ่น
สู่
อืม
ถือ
ถูก
ครับ
จะได้สร้างบ้านหลังเมืองใหญ่ได้ครับท่านผู้ชม
อืม แม่น
ครับ
นี่แหละถือเลขหนึ่งเนี่ย
ครับ
จะได้สร้างบ้าน
ครับเป็นคนดวงดีครับ
งวด งวดนี้ก็มาได้ครั้งหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นเจนิดตอนนั้นแม่นครับผม
บ่
แม่นครับ
แล่นมาบ่เห็น
เออ
ได้ยินแต่บ่าวแอมว่า
ไปสวนน่ะมั้งเขาสวนน่ะมั้งไปนั่งเล่นอยู่สวน
ครับ
ครับ
บ่าวแอมว่าไปเอาน้ำเจนิดเลขแล้วเขาดีดีว่าซั่น
อืม
ครับ
ก็มากันอยู่ครับแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นงวดนี้ที่ว่าเป็นความโชคดีของ
อืม วัดก็
FC เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเทือง
มาเจอเพิ่นพอดีเลยครับท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้ไป
จ้ะ
ครับ
สวน
ไปไสดอกเด็กเด็กอยู่ในบ้านนะ
ครับผม
งวดนี้ก็บ้านเลขที่นี่แหละตรง
เป็นหยังคือว่าบ้านเลขที่ครับผม
ๆนี่ฝันดีนี่แหละ
ฝันว่าจังไดแหน่ครับผม
ฝั นแนวไหนครับ
ฝันว่ามีคนเอาพวงมาลัยห้อยคอให้
เอาพวงมาลัย
หอยข้อเจนิด
จ้ะ
หอยข้อเจนิดหรือหอยในบ้าน
จ้ะ ห้อยเจ้าของนี่ล่ะ
ห้วย
อืม
แต่ว่าหอยอยู่ในบ้านนี่
แม่น
ครับ
อืม
อืม
ครับผม
ไผล่ะเอามาห้อยให้ครับนี่
โอ้
คนแปลกหน้า
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแล้วบ้านเลขที่น่าสิมาค่ะว่าก็บ่มีเลขหรอกมีแต่ไอ้193นี่แหละ
อืม บ้านเลขที่นี่
จ้ะ
193
จ้ะ
193 ห้วย193นี่เลขบ้านเลขที่ย่าอยู่ทั้งกาฬสินธุ์เลยบ่าวแอม
จ้ะ อืม
193แม่นครับ
ที่เฮาไปติดตามตัวเลขนำเพิ่นนั่น
อยู่ บ้านเลขที่ศาล
บ้านเลขที่ศาลบ้านเลขที่
ครับ
จ้ะ
ย่าล่ะครับผม
จ้ะ
ครับตรงกัน
ข้อยก็มักเลขตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
อืม
ครับ
สองตัวก็47สิมักอะ
47
จ้ะ
เอามาแต่ไสครับ47นี่ครับ
ก็มักอะ
โอ้มักมีเส้นมีเส้น
มัก จ้ะ
บ่มีปู่มากระซิบบอกอยู่บ่ครับ
บ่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 
อันนี้ก็ลูกหลานพญานาคเด้อครับนี่
แม่นบ่
แม่น
ครับลูกหลานพญานาค
โอ้เพิ่นจะมีองค์อยู่นำครับผม
มี
แม่นพญานาคอยู่หลังบ้านนี่ครับ
ก่อนสิได้บ้านหลังใหญ่ก็เจอพญานาคละสององค์
อุ้ยเว้าให้พ่อเที่ยงฟังแหน่พ่อเที่ยง
เพิ่นแล่นผ่านนี่แหละนี่ถ้ามีเงินน่ะสิมีเงินก็สิจ้างสิเฮ็ดศาลให้เพิ่นอยู่เดะจักปีสองปีนี่
แม่นบ่
แม่นสิเฮ็ดศาลอย่างใหญ่อยู่เดะ
ครับ
โอ้
ไปบอกเพิ่นบอก
คันมา139นี่โอ้ 193นี่
อืม
FC ก็คือสิบ่แรงน้ำใจนะบ่าวแอมเนาะ
เออ
ครับแล้วก็เลขมัก 47
ถ้ามีบุญสิเฮ็ดศาลอยู่แต่อีก2 ปี2 ปีอะเพิ่นอาจสิมาอีกแล้วล่ะบุญน่ะ
อืมครับผม
บุญใหญ่
บ่แน่ครับอาจจะมางวดนี้ก็ได้3ตัว
ครับ
อืม
ตรงๆเนาะได้3ตัวตรงๆนี่ FC นี่คงสิบ่แรงน้ำใจได้บ่าวแอม
สิเฮ็ดศาลสิเฮ็ดศาลพญานาคอยู่หัวเรือนบ่เพิ่นอยากอยู่
แม่นครับเฮ็ดศาลเฮ็ดศาล
อืม
นี่
ครับ
เพิ่นสายเพิ่นสิผ่านนี่ตลอด
อืมอ้าวบาดนี้อายุของเจ้เท่าใดครับเขาเอาพวงมาลัยมาคล้องคอนี่ครับ
47
อายุ47ปีโอ้ยไปตรง
เลข
47
กับเลข
มาก
46
ตรงฮะ
47 46
47
แต่เนี่ยเต็มๆเลย47ล่ะ อายุอ่ะ
47
จ้ะ
4 46 เข้า47เต็มแล้ว
47
จ้ะ
เอา46นำแน่เพิ่นว่าแต่มันออกได้46
ออกไปแล้วก็กลับขึ้นมาได้
บ่เป็นหยังเอา 4 47นี่ล่ะ
เลขมากกับอายุ
47
เอาเจ้เว้าให้ฟังแหน่ตอนที่อันนี้นะตอนที่ว่าเพิ่นที่ว่าเห็นพญานาคนี่
ตรงกัน
สิพยายามก่อนสิมาสร้างเรือนหลังนี้
เพิ่นมาในลักษณะไหน ครับ
เพิ่นแล่นผ่าน ลงสีเงินดอกใหญ่ใหญ่แห้งแหละ
สีเงินเลย
สีเงิน
ครับ
สีเงินทองในองค์นี่แหละ
อืม
ผู้งามเพิ่นเป็นผู้งามงามแห้ง
เป็นองค์ปู่หรือองค์ย่าครับผม
แต่จะเป็นผู้หญิง
อ๋อของย่า
เพราะเพิ่นงาม
ครับ
เพิ่นผู้งาม
ได้คุยกันบ่ล่ะครับ
บ่ได้คุยแต่เพิ่นแล่นผ่าน
อืมทางผ่านเพิ่น
โอ้ตั้งแต่นั้นมา
ผ่านนี่บ้านนี้บ้านแถวนี้ไปเพิ่นก็ไปที่เทวดาโตเทวดา มันสิเป็นวัด ใหญ่คือเทวดานั่นน่ะคือวัดเทคือบ้านเทวดานี่แหละก่อนจะมาอยู่นี่
ครับ
บ้านเดียวบ่กี่เดือนเราก็เลยมาสร้างบ้าน
อื
62 มาอยู่เลย
ม หลังจากที่ฝันเห็นย่าแล้วก็จะมีโชคมีดวงอยู่เรื่อยวันซะ
มาอยู่แม่ จ้ะ
อ๋อครับผมเนาะ
ครับ
เอ้า
บ่เคยจนหรอกมาอยู่บ้านหลังนี้
แม่นบ่ครับ
น่ะ
แม่น
งวดนี้ก็ขอให้แตกอีกเนาะครับพ่อเทือง
โอ้ยแตกสามตัวในแม่
จ้ะจ้ะ
ครับ
FC เพิ่นสิได้ส่งเงินมาซอยเฮ็ดศาลเนาะเฮ็ดศาลให้ย่า
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของเจนิดค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่193 193เลขมากนั่น4747ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับเจนิดเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมระทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ